หนึ่งล้านบาท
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 เอาเงินมาคืนฉันเดี๋ยวนี้
เงินจริงด้วยลูก ของจริงด้วย
เงินหนึ่งล้านบาทสำหรับคนจรจัดอย่างพวกเรา มันมีค่ามหาศาลเลยนะพ่อ
Lovely Family TV
สองโลสามขีดนะป้าจุ๋ม
แกโกงตาช่างหรือเปล่าเนี่ยตาเสิร์ช
ไม่ได้โกงเราซื้อขายกันประจำนะป้าจุ๋ม
เออเออเออกล่องใหม่นั้นไม่ต้องชั่งนะฉันขายใบละห้าบาท
โห ห้าบาทเลยเหรอป้าจุ๋ม
เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่ต้องเอา
ลังได้เจ็ดสิบบาทนะป้าจุ๋มมีคุกสองกล่องเท่าไหร่ครับ
ธรรมดาไม่ใช่ทะเลกล่องละหกสิบสองกล่องร้อยยี่สิบ
แล้วถ้าเป็นทะเลเท่าไหร่อะป้าจุ๋ม
กล่องละร้อยห้าสิบหมึกกุ้งลูกชิ้นหมูแกจะเอากี่กล่อง
โห น่ากินมากเลยพ่อ หนูฝันไปหรือเปล่าเฮ้ยพ่อพ่อมาตบหน้าหนูให้หน่อยหนูอยากจะรู้ว่าหนูฝันไปหรือเปล่า โอ๊ย ไม่ได้ฝันเฮ้ย
พ่อเห็นหนูอยากกินพ่อก็เลยซื้อหมี่คลุกทะเลร้านป้าจุ๋มมาให้ กินเลยลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ พ่อ แล้วไหนของพ่อล่ะ
พ่อกินที่ร้านป้าจุ๋มแล้วลูกหนูกินเถอะ
พ่อ หันมานี่หน่อย
อะไร
สบตาหนูด้วย พ่อน่า ตั้งแต่เล็กจนโตหนูไม่เคยเห็นพ่อกินก่อนหนูเลย เมื่อวานหนูบ่นว่าอยากกินอาหารทะเลวันนี้ก็มีหมี่คลุกทะเลมากองอยู่ตรงหน้า เพราะฉะนั้นหนูไม่เชื่อหรอกนะว่าพ่อจะกินก่อนหนู อ่ะพ่อกินด้วยกัน
ตูดหมึกเอ้ย
มาค่ะกุ้งคำโตโต
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเหรอครับผู้จัดการ
ถ้าไม่เรียบร้อยฉันไม่ขึ้นมาหรอก ฉันเลยไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมเรายังต้องขนกล่องเงินไปให้สาขาต่างๆด้วย ทำไมไม่ใช้วิธีโอน สะดวกกว่าตั้งเยอะ
ก็มันเป็นเงินที่เอาไว้ใช้เป็นเงินสดย่อยครับผู้จัดการ ถ้าเป็นการโอนพนักงานต้องไปกดเงินทุกวันมันอันตรายครับบอสเขาถึงไว้ใจเราให้ไปส่งแต่ละสาขาไงล่ะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วไปไปไปออกรถ
ครับ
ยังใหม่อยู่เลยนะพ่อเอาไปขายแยกกล่องดีไหม
พ่อก็กะว่าอย่างนั้นแหละลูกเฮียเม้งเขารับซื้ออยู่
เงินสดย่อย Lovely Family พ่อ
อะไรลูก
มาดูนี่แล้ว
อะไร
เงินพ่อหนึ่งล้านบาท พ่อเรารวยแล้วพ่อ
เงินจริงด้วยลูก ของจริงด้วย
เย้ เรารวยแล้วพ่อใครจะเป็นเศรษฐีบิวนะสิบิวนะสิใครจะมีเงินทองบิวนะสิบิวนะสิ
บิว
อะไรพ่อ
แต่มันไม่ใช่เงินของเรานะลูก
โธ่พ่อเงินหนึ่งล้านบาทสำหรับคนจรจัดอย่างพวกเรา มันมีค่ามหาศาลเลยนะพ่อ
แต่สำหรับเจ้าของเงิน มันคือหยาดเหงื่อและน้ำตาของเขานะลูก
ใช่ ถ้าแม่ยังอยู่ แม่ก็คงพูดแบบพ่อนั่นแหละ หนูขอโทษนะพ่อ
เดียวหาอะไรลูก
แม่ กล่องที่แปะป้าย Lovely Family ที่อยู่ตรงนี้ใครเอาไปไหน
ถ้าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆแม่ขนไปขายแล้วลูก
ฮะ คนไม่ขาย
ใช่
แม่รู้ไหมว่าข้างในมันมีอะไร
แม่จะไปรู้เหรอว่าข้างในมันมีอะไร แล้วทำไมหนูถึงดูตื่นเต้นขนาดนี้
แม่ดูปากหนูดีๆนะ มันมีเงิน หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท อืมอย่าบอกนะว่า
ใช่แม่ไม่เอาหรือไง
เอาเอาเอา
แล้วแม่เอาไปขายให้ใคร
ขายให้ตาเสิร์ชคนเก็บของเก่า
ขอโทษนะคะ พ่อให้เอามาคืนค่ะพ่อบอกว่ามันเป็นของป้า
ใช่ใช่ใช่มันเป็นของป้าเอง เฮ้ย เฮ้ย
แม่ เดี๋ยวผมจะไปลาออก
เดี๋ยวแม่ก็เลิกขายเหมือนกันลูก
คุณออม ฮัลโหลครับคุณออม อ๋อ ครับครับ โอเคครับคุณออม แม่เดี๋ยวผมไปหาคุณออมก่อนนะ
ไปไปไป
พวกนายปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง เมื่อกี้ที่สาขารังสิตโทรมาแจ้งว่ากล่องเงินสดย่อยที่พวกนายเอาไปส่งมันไม่ครบ
ไม่ครบหรอกครับบอส
ใช่ หายไปหนึ่งกล่อง และในกล่องนั้น ก็มีเงินหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
เรื่องจริงเหรอครับบอส ผมเพิ่งรู้นะครับว่าที่บอสให้ขนไปส่งทุกวันคือเงิน ไม่งั้น ผมจะระวังให้มากกว่านี้ครับ
เออ ขอโทษนะคะ แต่เดียว
แม่ แม่มาทำอะไรที่นี่ครับ
แม่เอากล่องนี้มาให้แม่เจออยู่ข้างถังขยะเห็นเขียนว่าบริษัท Lovely Family
นั่นมันกล่องเงินสดที่หายไปนี่ครับ
จริงด้วย เจอแล้ว ไม่มีเงินอยู่ในกล่องแล้วครับบอส คงหายไปแล้วจริงๆ ผมว่าเราต้องส่งให้ตำรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือเพื่อหาตัวขโมยนะครับ
อืม แค่นี้พวกคุณสองคนก็พ้นข้อกล่าวหา จากกรณีที่มีรอยนิ้วมือติดอยู่บนกล่องแล้วสินะ แล้วถ้าให้ทาย บนกล่องนี้ ก็คงจะมีลายนิ้วมือของลุงเก็บของเก่า กับลูกสาวเขา ติดอยู่ด้วยเหมือนกัน
หนูพูดเรื่องอะไรของหนูจ๊ะป้าไม่เข้าใจ
ฉันจะให้โอกาสพวกคุณสารภาพความจริงทั้งหมดมา แล้วเอาเงินทั้งหมดมาคืนเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นพวกคุณติดคุกแน่
แม่ ปฏิเสธไปเลย เขาไม่มีหลักฐานมาว่าผิดแล้วหรอก บอสครับ พวกเราไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่อย่างนั้นป้าไม่เอากล่องนี้มาคืนหนูหรอก
เลิกโกหกได้แล้วค่ะ จริงๆลุงเก็บของเก่าเขาเอามาคืนฉันตั้งแต่แรกแล้ว เพราะเขารู้ว่าฉันคือเจ้าของบริษัท Lovely Family แต่ฉันอยากพิสูจน์ว่า กล่องเงินนั้น มันไปอยู่ที่ป้าได้ยังไง
แล้ว พ่อจะทำยังไงกับเงินนี่ล่ะ
พ่อจะเอาไปคืนเจ้าของลูก
พ่อรู้เหรอว่าเจ้าของเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยเป็นใคร
รู้ลูก คุณออม เขาเคยเรียกพ่อให้ไปเก็บขวดพลาสติกที่บริษัทเขา
ลุง ใครเอากล่องนี้มาขายให้ลุงเหรอคะ
ป้าจุ่มคนที่เขาขายหมี่คุกครับคุณออม
ถ้างั้น ลุงช่วยอะไรหนูหน่อยได้ไหมคะ หนูอยากรู้ว่า กล่องนี้ไปอยู่ที่ร้านป้าจุ๋มได้ยังไง
จะให้พวกเราช่วยยังไงเหรอคะคุณออม
ช่วยเอากล่องนี้ไปคืนป้าจุ๋มหน่อยค่ะ ออมอยากรู้ว่าเขามีเจตนาหรือเปล่า
ได้ค่ะคุณออม
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
แม่ เดี๋ยวผมจะไปลาออก
เดี๋ยวแม่ก็เลิกขายเหมือนกันลูก
คุณออม ฮัลโหลครับคุณออม อ๋อ ครับครับ โอเคครับคุณออม แม่เดี๋ยวผมไปหาคุณออมก่อนนะ
ไปไปไป หลักฐานคาตาเลยลูก
แล้ว เราจะอยู่ทำไมล่ะครับแผ่นนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เอาเงินมาคืนฉันเดี๋ยวนี้
อยู่นี่ค่ะ
เอาของคืนไปด้วยแม่
เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปลูก
ไปครับแม่
พ่อ หนูสวยป่ะพ่อ
สวย
พ่อใส่เครื่องแบบแบบนี้ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
หนูพูดเล่นนะพ่อ
บิว
หนูล้อเล่นนะพ่อ
คุณออมมา สวัสดีครับคุณออม
สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีค่ะ ออมขอฝากบริษัทด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วงครับคุณออม พวกเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณออมคะ
คะ
แล้วสองคนแม่ลูกล่ะคะ
ตอนนี้อยู่ในคุกแล้วค่ะ
นี่แหละนะความโลภไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นเลยจริงๆ
ใช่ค่ะพ่อ หนูอ่ะไม่เคยโลภเลยนะ
จริงอะ
จริง แค่เกือบ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน